แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะก็ชื่อทิศวรรณเอื้อเพชรสกุลนะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อเดียค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ปี 4 คณะสหเวชศาสตร์สาขาเทคนิคการแพทย์ค่ะ ค่ะก็เทคนิคการแพทย์นะคะ ก็คือเรียนทั้งหมด 4 ปี แล้วก็เรียนเฉลี่ยแต่ละเทอมก็ประมาณ 18 หน่วยกิตค่ะ ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ 143 หน่วยกิตค่ะ อันนี้อิงจากปี 64 นะคะ โอ้ถ้าให้เน้นจริงๆอะรู้สึกว่าต้องเน้นพวก biology ค่ะ พวกวิชาแบบชีวะอะไรเงี้ยสำคัญมากๆระดับหนึ่งในถ้าจะพยุงให้ตัวเองแบบว่ารอดไปทุก 4 ปีนะ แต่ว่าในคณะเทคนิคการแพทย์เองเนี่ยในช่วงแรกๆอะเราก็จะมีเรียนฟิสิกส์ด้วย มีเรียนฟิสิกส์มีเรียนเคมีคณิต พวกแคลคูลัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผ่านๆมาก็จะเรียนพวกแบบว่าstatistic หรือพวกสถิติอะไรต่างๆ ค่ะ แล้วก็ปีสองทุกคนแบบว่าจะได้ไปเรียนที่คณะแพทย์ด้วย ก็ส่วนใหญ่ก็เรียนก็คือจะเรียนกับอาจารย์คณะแพทย์เลย ก็จะมีพวกวิชา anatomy pathology แล้วก็ physiology ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้เรียนคณะแพทย์ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงปีหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะเรียนอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ ก็จะเรียนพวกพื้นฐานเลย ฝึกงานก็จะฝึกช่วงปีสี่ค่ะ ปีสี่เทอมสองอย่างของเดียตอนนี้ก็คือรอฝึกงานตอนช่วงเดือนมกราถึงเดือนมีนาค่ะ ฝึกงานทั้งหมด 3 เดือน